พี่นิวโดนกัก
อือฮึ
แบบจู่ๆแล้วมีคนมาแบบ ลอยอุ่ยเหมือนชอบอะ
อือฮึ
ลอยอุ่ยเราแบบเหมือนชอบเรา
ลอยอุ่ยแปลว่าอะไรอะพี่
ลอยอุ่ยคือแบบ
อ่อย
เอ
อ่อยอ๋ออ่อย
ออ่อยเหมือนแบบชอบเรามากอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย finally คือแค่เข้ามากัก
อืม
ทำไง
ผมเหรอผมว่าสิ่งที่ผมแตกต่างกับโฟร์มดคือผมไม่ใจอ่อนเท่าเหมือนโตกว่าด้วย
อ่ะเข้าใจก็เราก็จะรู้สึกว่าแบบก็ไม่ต้องมากักกูเสียเวลากูไม่เอา
และ เสียเวลาคนดีๆมีเยอะแยะ
เอ้ย นี่สิ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะแสดงว่าตอนเล่นนี่ค่อนข้าง
อืม
bias กับตัวละครเหมือนกันเขาเรียกทะเลาะกับตัวละครเหมือนกันนะ
พูดทะเลาะช่วงแรกทะเลาะพี่ใช่มันเป็นแบบ
ใช่ไหม เพราะเราเห็นต่างอ่ะ
เราเห็นต่างแล้วก็เหมือนเราโตมาในระดับหนึ่งแหละแล้วก็รู้สึกว่าเราผ่านความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยมาแล้วก็รู้สึกว่าปวดหัว
อืม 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 เออ
แล้วพออ่านไปตอนแรกก็รู้สึกว่า
มึงยอมทำไมเนี่ย
มันเป็นอะไรโฟร์มดเป็นอะไร
<laughs> ว่าแล้ว
แต่ว่าพอเหมือนทำความเข้าใจกับตัวละครก็โอเคซึมซับแล้วก็
เข้าใจ
embrace เขาอะไรเงี้ยอืม
คือพยายามหาเหตุผลของเขา
ใช่
แล้วก็เข้าใจเขาเพื่อเป็นตัวละคร
ใช่คือถ้าย้อนไปสักแบบเหมือนนิวสัก17อะไรเงี้ยผมว่านิวก็ไม่ได้ต่างกับโฟร์มดหรอกอืม
ก็เหมือนดึงตัวเองในเวอร์ชันเด็กมาใช้ปะ
จริงๆก็ประมาณหนึ่งนะพี่แต่แค่เอาแค่แบบเอาเหมือนเอาแกนตัวเองในตอนเด็กมาใช้แล้วแค่เปลี่ยนแค่ข้างนอก
เข้าใจ
เปลี่ยนแบบเสื้อผ้ายุคสมัยเสียง
ให้มาเป็นปัจจุบัน
ใช่แล้วก็เพิ่มความ feminine ขึ้นอะไรก็ว่าไป
แล้วถ้าอยากจะบอกอะไรกับคนที่โดนกักอยู่ เอางี้เดี๋ยวให้บอกในฐานะของนิวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวไปบอกในฐานะโฟร์มด
โอเค
อ่ะอยากบอกอะไรวันนี้น้องนิวอยากบอกอะไรกับคนที่อยู่ในสถานะโดนกักครับ
ก็ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะโดนกักนะครับก็ทำตามใจนะครับต่อให้ผมพูดไปเท่าไหร่ก็ไม่ออกมาหรอก ก็ถ้าอยากไปก็ไปให้สุดเลยครับผม
ดิ่งให้สุด
ดิ่งให้สุดเดี๋ยวออกมาเอง
เดี๋ยวออกมาเองตอนที่แบบว่าเจ็บแล้วจำ
ใช่ คือเราจะต้องมีเพื่อนอย่างเงี้ยทุกคนพี่แบบมีเพื่อนที่แบบว่ามึงออกมาเถอะ แต่สุดท้ายก็กินอาหารหมาอยู่ดี
เข้าใจเพราะฉะนั้นก็เอาให้สุด
เอาให้สุดเลย
เดี๋ยวหยุดด้วยตัวเอง
ใช่
แล้วถ้าพูดในเวอร์ชันของโฟร์มด โฟร์มดคะอยากจะบอกอะไรกับคนที่โดนกักอยู่
ก็จะบอกว่ากักมาก็ต้องกักกลับนะครับเอาให้เข็ด เพราะว่าเธอมันเลิศเธอมันเชิด จบ
เธอนี่คือคำใบ้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเธอก็ไปรอดูเอาเองนะว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงจะพูดได้แค่นี้